ได้
อ่ะ
ให้ได้เท่านี้ ก็ไม่รู้ว่ามันจะพอไหมเอาแค่นี้พอแม่จ๋าแม่ร้องทุกคนรอฟังแม่
โอ้ เออ
จัดไปค่ะแม่
โอเคค่ะ
แม่ร้องเลยค่ะ
ลองแล้วซื้อกระเป๋าปะล่ะ
แน่นอนเดี๋ยวกระเป๋าเรารัวเลยแม่จ๋า
เอาเพลงอะไรดีอ่ะ
เอาเพลงที่
แม่ร้องต้องสั่งออเดอร์นะต้องสั่งออเดอร์นะ
ไม่เอาคืนไหม
แมสที่สุดของ
แม่
เดี๋ยวขอนึกก่อนแล้วกันนะ
พี่
ได้ครับรอได้
ฮะ
ดังที่สุดของพี่ดังคือเพลงอะไรนะ
ครับแม่
มันเพลงอะไร
อย่าพี่เขาไม่
หลายเพลง
ดีอ่ะ
รับไม่เอาคืน
หลายเพลง ครับ
เพลงอะไรอ่ะนี่แหละหัวใจหนึ่งที่มันคงเสมอพร้อมจะให้เธอตลอดไป เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ
นี่เดี๋ยวไปฟังในคอนเสิร์ตนะพี่นะ
ฟังในคอนเสิร์ตไปซื้อตั๋วด้วย
แต่วันนี้ต้องซื้อกระเป๋าก่อนนะครับคุณกิ่งมีมนคุณกิ่งมีมน
ซื้อกระเป๋าก่อนถือกระเป๋าเข้าไปนี่นะ
อ่ะ 2 นาทีสุดท้า
ถือกระเป๋าต้องเข้าไปเป็นไงพี่ถือกระเป๋าเข้าไป
ย
ถือกระเป๋าเข้าคอนเสิร์ตแล้วเป็นไงให้หอมแก้ม
เป็นไง
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะฮะต้องติดตามกันเอาเองแต่ว่าอยากให้ถือเข้าไปเพราะว่าจริงๆแล้วการถือสิ่งที่เป็นมงคลอย่างนี้มันก็เป็นมงคลเงินทองจะได้ไม่ไหลออก
เออ ค่ะ
ใช่ไหมฮะแล้วก็มีความเชื่อว่าดวงตาที่มันคือเป็นพลังงานที่ดึงดูด
ครับผม
ดึงดูดทรัพย์
ทรัพย์เข้ามาหาตัวเราด้วย
ครับผม
ค่ะ
นางเชื่อว่าถ้าทรัพย์เข้ามาก็แปลว่าโชคก็ต้องเข้ามาโชคเข้ามามันก็ต้องเป็นเรื่องดีๆเข้ามา
ครับ ครับพี่ดังครับ
นะฮะเป็นศาสตร์หนึ่งที่เก๋กิ๊บเก๋แล้วก็อยู่ในความเป็นแฟชั่นด้วย
ถูกต้อง
ดีไซน์มันเป็นแฟชั่นและมีความ
นี่
luxury หนังแท้มีกลิ่นหอมอีกต่างหาก
ครับ
นะฮะไปพัดเจอใครเจอผู้หญิงเจอผู้ชายปะก็ เสยที่หน้าเขานิดนึง
กินอะไรทำไมหอมจังกินจากกระเป๋า
ติดใจเราแล้วอะไรอย่างนี้ใช่
ถูกต้องนะครับผมความพิเศษของกระเป๋าคุณกิ่งมีมนนะฮะก็จะมีคือตาพีระมิดนะครับข้างในก็จะมีแบงค์นะครับเป็นลักษณะสามเหลี่ยมนะครับผมแล้วก็เชื่อว่าใครเนี่ยที่เชื่อนะครับก็จะมีดูฤกษ์ต่างๆเนาะเราสามารถเช็คได้ในตะกร้านะครับกระเป๋าเนี่ยไซส์เล็กนะครับแล้วก็ไซส์กลางแบบนี้เนี่ยมันจะมีทั้งหมด10สีคุณสามารถไปเลือกได้เลยว่าวันเกิดของคุณเนี่ยวันไหนและคุณก็เข้าไปดูนะครับว่า
ว้า ว ค่ะ
สีไหนเนี่ยเหมาะกับคุณคุณก็จิ้มได้เลยราคานะครับถูกมากๆไม่เคย
อืม
ใช่
ถูกที่ไหนแล้ว
แล้วเนี่ยที่ได้มานี่เห็นไหมอันนี้ผมได้มาแล้วผมก็ใส่เหน็บในกระเป๋าตลอด
ครับผม ครับ ถูกต้องครับ
ไว้ใต้หมอนเห็นไหม
ถูกต้อง
นี่เหรียญมงคลด้วย
มีเหรียญมงคลด้วยนะครับผม
แล้วมันหอมมากทุกคนเป็นกระเป๋าที่ดึงดูดจริงๆอ่ะแค่อยู่ใกล้ก็รู้สึกดีแล้วอ่ะ
นั่นแหละ
ฮะ
ใช่
คือบางทีโดยไม่ต้องบางทีแต่งตัวอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ถ้า
โอ้
ครับ
มีกระเป๋าสตางค์สวยๆเก๋ๆถือเดินไปเนี่ยแล้วก็จริงๆภูมิใจกับความสำเร็จของเขานะฮะ
ขอบคุณค่ะ
ครับพี่
ขอบคุณแบบ
ก็น้อยคนที่จะทำได้นะ
ครับ
ก็ดีใจด้วยนะฮะติดตามผลงานอยู่ตลอด
ขอบคุณค่ะขอบคุณแบบว่ากำลังใจหลายๆโพสต์ด้วยนะคะก็
ครับอุ้ยยินดีอะ support กันอยู่แล้ว
อ่านแล้วก็รู้สึกฮีลใจและหายเหนื่อยเห็นพี่ๆแบบชื่นชม
ครับพี่ดัง นะฮะพี่ดังรู้สึกไงครับแมนยูชนะลิเวอร์พูล
ครับ
2-1 ครับพี่ดัง
อันนี้ขอไม่ตอบได้ไหมฮะ
ทำไมฮะ
มันอยู่คนละ topic เรามาขายกระเป๋า
อ๋อ
เออเห็นไหมพี่ดังยังรู้เลย
เขาเป็นคน
อุดหนุนเขาหน่อยนะฮะจริงๆ
อุดหนุนหน่อยครับผมนี่
มาด่วนเลยด่วนเลย
ของ คนไทยเราเองต้องใช้แบรนด์
ถูกต้องครับ
อุ้ยจะ 8 ล้านแล้ว
เนม นะฮะ
เฮ้ยมาว่ะมาว่ะ
ใช่อุดหนุนคนไทยด้วยกัน
นะครับ
ไม่แพ้ของเมืองนอกเลยนะ
สอง ใช่แล้วครับพี่
เออ
กระเป๋ามงคลเลยนะมงคลจะพกพาหิ้วเอานิ้วก้อยหิ้วหรือจะเอานิ้วไหนหิ้วเห็นไหม
จ้ะครับ
พี่ดังขายตัวเดียวเหรอคะวันนี้
มีที่หิ้วด้วย
ต้อง
อะไรนะครับ
ขายอย่างเดียวเหรอคะ
วันนี้เหรอฮะวันนี้ขายอย่างเดียวครับ
โอเค
นะฮะนี่ของคุณกิ่งมีมนต์นะฮะ
พี่บอลล่ะ
ฮะ
อย่างเดียวเหมือนกัน
ถูกต้องค่ะ
พี่แจ็คล่ะ
อย่างเดียวครับอย่างเดียวครับ
โอ้ทำไมวันนี้มาบางอย่างเดียวสามคนเลยนะ
เราเลือกของดีก่อนครับผม
เพราะพี่ใช้ของพี่กิ่งอยู่ไง
เออ
ใช้ของพี่กิ่งมีมนต์นะฮะก็ลอง
เลิศพี่กิ่งขอบคุณนะ
นะครับนี่
วันนี้คุณกิ่งก็มาใช่ไหมฮะ
คุณกิ่งเชิญหน่อยคุณกิ่งเชิญหน่อยคุณกิ่งมาพูดหน่อยเอาคุณกิ่ง
คุณกิ่งเชิญนะฮะเชิญนะฮะ คุณกิ่งมาพูดหน่อยสักนิดนึง
เชิญ
9 ปี9
ต้อง
ปีคุณกิ่ง
ต้องให้คุณกิ่งพูดเองเลยขมวดเลย
อ่ะเร็วๆ 1 นาทีครึ่งต่อไปนี้ให้พี่กิ่งให้พี่กิ่งขายเลย
เชิญเลยครับกิ่ง
คุณกิ่งขมวดเลยฮะ
พี่กิ่ง
หอมมากค่ะ
พี่กิ่งบอกหน่อย
จริงๆน้องเจนนี่ก็เคยรีวิว
หนูเคยรีวิวหนูจำได้ใช่ค่ะตอนนั้นจ้างตั้งแต่หนูแบบว่าดังแบบสักพักหนึ่งหลังเก่าใช่
ใช่ไหมจำได้ อยู่บ้านหลังโน้นใช่ไหมใช่ค่ะก็กระเป๋าสายมูนะคะกระเป๋ามีมนต์ค่ะวันนี้ที่เรามาตรงนี้จริงๆเราไม่ได้เน้นยอดขาย
อืม
แต่ว่าเราอยากมาอยู่ในเทศกาลเจนนี่
ขอโทษค่ะ
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราอยากมาเปิดตัวนวัตกรรมใหม่ค่ะเหมือนที่บอกเลยกระเป๋าสายมูแต่ว่าเรามีความล้ำสมัยผสมผสานความล้ำสมัยคือแค่แตะโลกก็เปลี่ยน
อืม อืม
ว้าว
เพียงแค่คืออย่างวันนี้เราไม่รู้เราจะใส่เสื้อสีอะไรดีนะคะเพียงแค่เราใช้มือถือของเราแตะที่กระเป๋าสตางค์คุณจะได้คำตอบเลย
อืม อืม
โอ้โห
ค่ะแล้วก็
ลองแตะซิลองแตะ
หรือแม้แต่เราอยากจะเช็คดวงประจำวันค่ะเพียงแค่คุณใช้มือถือแตะที่กระเป๋าค่ะทุกอย่างจะอยู่ในนี้หมดเลยเหมือนมีเลขา
อืม
นี่
ส่วนตัว
แตะขออนุญาตแตะนะครับแตะให้พี่กิ่งเห็นนะครับ
ได้เลย
อุ้ยเลิศอ่ะ
นี่นะครับนี่นะครับ
ปุ๊บ
อืม
แตะปุ๊บ นี่ขึ้นมาแล้ว
โอ
มาก
ขึ้นมาปุ๊บแล้วก็จิ้มไป
้
โอ้โห
ค่ะคือไม่ต้องเปิดแอปอะไรเลยไม่ต้องทำอะไรเลยเพียงแค่แตะค่ะก็จะ
นี่
โอ้โห
ขึ้นมาเลยมีทั้งสีวันเกิด
สีมงคล
ใช่แล้วก็อยากเช็คดวงประจำวันทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลยเหมือนมีเลขาส่วนตัวค่ะ
ว้
นะฮะนี
แล้ว
าว
่
ที่สำคัญคือราคานี้ต้องบอกว่าเป็นราคาที่เราขาดทุนจริงๆเพราะเราตั้งใจที่มาเพื่อน้องเจนนี่
ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะน่ารักมาก
แล้วก็ เราไม่เคยขายราคานี้ที่ไหนมาก่อนเราขายมา9ปีแล้วใครลูกค้าเก่ารู้เลยว่าเราไม่เคยมีราคานี้แล้วก็ถ้าลงจากไลฟ์นี้ก็คือไม่มีราคานี้แล้วนะคะ
ครับแล้วก็
อันนี้เป็นหนังแท้นะ
เป็นหนังแท้เกรดพรีเมียม
ราคานี้นี่เห็นพี่กิ่งบอกว่าเป็นแฟนคลับแม่ดังด้วยก็คือให้ราคาเป็นแฟนแม่ดัง
ใช่
อ่
ใช่ไหมครับ
ใช่ดีใจ
า
ครับ
ที่พี่ดังมาก็เลย
ขอบคุณครับ
ครับ
ให้ราคานี้ค่ะแล้วที่สำคัญก็เหมือนที่บอกค่ะขออนุญาตพี่ดังพันกรแล้วนะคะเรามีเสื้อน้องพี่ดังแล้วก็เราใช้คำว่าอยากดังนะคะเพื่อที่จะได้นึกถึงพี่ดังนะคะ
ครับพี่
ครับ
ใครที่ F ในวันนี้ค่ะในไลฟ์ของน้องเจนนี่ก็จะได้เสื้อด้วยค่ะ
ว้
นี
อยากดัง
าว
่
จะได้นึกถึง
อ่ะให้อีก 100ออเดอร์100ออเดอร์สุดท้า
100 ออเดอร์หน่อย100ออเดอร์หน่อย100ออเดอร์หน่อยนะครับ
ย ได้เสื้อด้วยได้กระเป๋าหอมๆแล้วก็มีเหมือนมีเลขาส่วนตัว
ครับ
แล้วก็เป็นกระเป๋าหนังแท้ลดราคาก็คือเกือบ 50% หรือเปล่าคะ
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้เยอะมากครับลดเยอะมาก
แล้วดีไซน์ก็คลาสสิก
อืมดูแพงค่ะดูแพงมาก
คลาสสิกแล้วก็เป็นแฟชั่นนะฮะเก๋ไก๋
ครับ
ไม่ตกเทรนด์แน่นอน
อืม
จริงๆเรามีหลายแบบค่ะแต่วันนี้เราเอามาแค่2แบบเพราะเหมือนที่บอกเราไม่ได้เน้นยอดขายแล้วเราราคาที่ขาดทุนจริงๆ
ครับ
อ่ะเหลือ 80ใบ80ใบ
เรา
ย้ำนะครับว่ามี2ตะกร้านะครับเข้าไปดูได้เลยเนาะมีทั้งหมดกี่สีครับพี่กิ่ง
จริงๆเห็นใบเล็กมินิอย่างนี้แต่เขาใส่ธนบัตรได้แบบไม่ต้องพับนะคะเพราะว่าข้างในเขาจะเป็นแบบ3พับอย่างนี้ค่ะแล้วก็สามารถใส่ธนบัตรแบบกลางใบได้เลยค่ะ
อืม
โอ้โห
แล้วก็สัญลักษณ์ดวงตาเนี่ยค่ะจริงๆแล้วสัญลักษณ์เนี้ยคือคนต่างชาติเขามีความเชื่ออยู่แล้วว่าสัญลักษณ์นี้เหมือนเป็นสัญลักษณ์แห่งพลังบวกแห่งพลังของความมั่งคั่งอยู่แล้วในหลายเชื้อชาติหลายวัฒนธรรมเขาจะนำเอาไปเป็นเครื่องรางอยู่แล้วค่ะ
ครับพี่ ครับ
ดึงดูดคนรักนั่นแหละฮะใครที่โสดเขาก็จะดึงดูด
แล้วก็ ได้หมดเลย ได้หมดเลยค่ะ
คู่เนื้อคู่มาให้ด้วยใช่ไหม
อ่ะ50ใบสุดท้าย
มาครับสองตะกร้าครับเชิญเลยครับ
เลิศ
1,599 บาทนะครับผม
ได้เสื้อด้วย
ถูกต้องครับพี่บอลครับ
นะด่วนเลย
ราคานี้รับรองว่าไม่เห็นที่ไหนแน่นอนไม่เคยมีแน่นอนค่ะ
ใช่
ครับผมคุ้มมากๆนะ
และของแท้ต้องมีดวงตาพีระมิดนี่นะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับพี่บอลครับ
ของพี่กิ่งนะ
จริงๆถ้าไปหน้าร้านไม่ใช่ราคานี้
คือดวงตาพีระมิดเนี่ยเขาเชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์เหมือนกับการมองเห็นอนาคตการมองเห็นโอกาสการมองการไกลประมาณนั้นนะคะ
ครับผม
ซึ่งไม่ใช่แค่คนไทยเชื่อแต่มันเป็นสัญลักษณ์ที่หลายเชื้อชาติหลายวัฒนธรรมเขาเชื่อมาแบบยาวนานแล้วค่ะ
ครับพี่
แต่ว่าของเราเนี่ยจดสิทธิบัตรแล้วเรียบร้อยนะคะที่อยู่ในกระเป๋าสตางค์มีมนต์ค่ะ
ฮะ
โอ
เมื่อก่อนไม่มีอนาคต้ใช้กระเป๋าพี่กิ่งมีอนาคตเลยเขามองการไกล
นี่ ถูกต้องครับ
โอ้
ครับผมเรียกว่าการไกลที่อื่นก็ไกล
ถูกต้อง
ครับผม
<laughs> เพราะว่าอย่างหนึ่งก็คือคุณกิ่งทำมา9 ปีแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่9 ปีแล้วค่ะแล้วก็ส่วนมากลูกค้าเก่าค่ะที่กลับมาซื้อซ้ำ 85% ที่ยอดขายเราหลายแสนใบก็เพราะว่าส่วนมากเป็นลูกค้าเก่ากลับมาซื้อ
ว้า
โอ้โหนี่นะครับผมสุดยอดนะฮะกิ่งมีมนต์นะครับ
ขายมานานมากเลยเนาะ
9 ปีค่ะก็หลายแสน
เจนนี่ใช้มากี่ปีแล้ว
อุ้ยพี่เขาจ้างหนูหลายปีมากคือแบรนด์แบบยาวมาถึงตอนโอ้โห500,000
ใบแล้ว ใช่
กว่าแล้
โอ
ว
้
หาให้ได้600,000ป่ะ
600,000 นะครับ
อีกสัก 20 ใบสุดท้าย
นะครับ
บูมพูดไหมวันนี้ก็ถาม
ด่วนเลยด่วนเลย
ไม่ใช่หมายถึงพี่ๆเขามา
FC ไง
ไม่ไงพี่ๆมาแม่นายมาหนูก็อยากให้แม่พูดแล้วแม่
FC เอามือ FC FC
ดีแล้ว
ฟังบูมนะบูมเนี่ยเพิ่งเห็นวันนี้คือชอบมากกลิ่นหอมมากแต่ต่อไปนี้บูมจะใช้ทุ
ครับ
ทุกวัน
กวันเลย
นี่แหละนี่
บูมเอาสีอะไร
นะคะ
แหละ
บูมเอาสีอะไร
นะ บูมแม่ว่าบูมเหมาะกับสีอะไรครับแม่
ให้หนึ่งใบครับคุณบูม
เกิดวันอะไรคะ
ฉันชอบน้ำตาลกับ
เกิดวันเสาร์ค่ะ
เกิดวันเสาร์สีเขียวสามารถใช้ได้
ส้ม
ว้าวสีเขียว
หนูว่าเป็นคนถูกโฉลกกับสีส้ม
ไม่เสียแรงที่ให้ทิปน้องบุ๋ม
หนูเอาสีส้มนะ
ขอบคุณค่ะ
หนูถูกโฉลกกับสีส้มมากคือถ้าจับอะไรที่เป็นสีส้มจะรวยอาหารเสริมก็เป็นสีส้ม
ใช่ จ้ะ
เฮ้ยโอ้โหยอด
เพราะฉะนั้นกระเป๋าสตางค์ก็สี
จ้ะ
คุณเจนี่เอาไปใบหนึ่งไหมคะ
ส้ม
นี่ไงบูมจะเอาสีนี้
หาเนี่ยเอาสีส้ม
เจนี่สีส้ม
แม่ให้สีนี้
เลิศคุณเขียวนะ
นะทุกคนคืออันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าเป็น
วันนั้นที่พี่บอลซื้อไปให้เด็กร้านนั้นสีอะไรนะ
เฮ้ย
สีราชาลูก
อ๋
อ่ะสี
แถวศรีราชา
อใช่ใช่ใช่
ราชา
อ๋อเลย
ใช่
นะคะ
นี่
เลิศเลยล่ะเลิศเลยล่ะเลิศเลยล่ะ
ก็มาดีครับเดี๋ยวรอดูพี่เอาของเจนนี่ไปเลียนแบบ
อุ้ยอะไรอ่ะ
แจ๊บเป็นเจนนี่
อุ้ยไอ้ขายของนี่เหรอเอารอชมรอแชร์
ถูกต้อง พี่เล่นเป็นบุ๋ม
เอา
เรื่องแล้วเดี๋ยวรอดูรอดู
พี่เล่น พี่น้ำตาลมากับใครอ่ะ โอ้ my god โอ้
อ้าว พี่บอล
my god
นะ ไอ้แจ็คไอ้เวร
อ๋อ
อ่ะ
เอาพี่ดังเชิญเลย
เออ
โอ้
อุ้ยจะ
ครับผม
โหจะ 700,000
700,000 แล้
โอ้ยพี่ดังครับ
แล้ว
ว
โอ้
แม่นายนั่งอยู่เฉยๆแม่นายขายกระเป๋าได้ 700,000
แม่นั่งเฉยๆจะ700,000แล้วแม่
แม่นั่งเฉยๆแม่
เพราะจริงๆแล้วได้เวลาของการเปลี่ยนกระเป๋าตังค์แล้วฮะเพราะว่านี่เราเป็นยุคใหม่แล้วก็แบบก้าวสู่อะไรใหม่ๆไปด้วยกัน
ครับพี่ดังครับ
จ้ะ
ครับ
นะฮะอะไรที่มันไม่ดีให้มันผ่านไป
ครับ
อันเริ่มจากการเปลี่ยน
หนูชดเวลาให้เพราะว่าชอบนะคะ2 นาทีสุดท้าย
เริ่มจากการเปลี่ยนกระเป๋าใหม่ก่อนเริ่มต้นด้วยสิ่งใหม่ๆ
ครับ
นะฮะเงินใหม่ๆก็จะได้เข้ามา
ค่ะ
เงินที่เราไม่เคยเจอมาก่อนมันก็จะไหลมาเทมา
ใช่
เริ่มจากความเชื่อเหล่านี้ก่อนแล้วมันจะเป็นจริงฮะ
อ้าว
ยอดครับ
เมื่อคุณมีความเชื่อปุ๊บเนี่ยมันจะนำพามาสู่สิ่งเหล่านั้น
เย้
แบบพุทโธ
นะครับแล้วก็เก๋ด้วย
ยังคงเป็นพี่ดัง
หนังแท้ด้วยอยู่ในนานด้วยหอมด้วย
จ้ะ
นะฮะ อย่าลืมอุดหนุนนะฮะ
700,000แล้วครับแม่
เออ
เอ๊
1 นาทีสุดท้ายนะคะ มาดูกันว่าจะแม่ดังจะจบยอดไปได้เท่าไหร่นะคะ
ได้ยอดเก้าเดี๋ยวแม่ดังร้องเพลงให้ฟัง
ยอด900,000หรอ
ถ้าได้ยอดเก้า
9 ล้านหรอฮะ 9 ล้าน
แม่ร้องไปแล้ว
ได้เก้าถ้าได้เก้าละ
ด้านหลังหรอ อุ้ยดูในจอด้านหลังได้นะคะข้างหลังพี่บอลนะคะมีจอ
อะไรครับ นี่
อุ้ยอีก1 นาทีหรอ
ผมว่า9 ล้านว่ะ 9ล้านว่ะ
อีกนาที
จะได้ไหม
ผมว่า9ล้านว่ะ
ไม่คืออันเนี้ยถามว่าจำเป็นไหมสำหรับบูมนะบูมจะเป็นหนึ่งคือเราทำอาชีพนี้
ครับ
เออ
แล้วเราจริงๆหลายๆอาชีพมันจำเป็นใช่ไหมครับ
ผม
อืม
ใช่ไหมครับแม่
กระเป๋าอ่ะจำเป็นแต่ว่ามึงกับพวกไม่จำเป็นเลยเพราะว่าแม่ดังนั่งเฉยๆคือคนกดช้ำๆๆๆไปเลย
ไม่จำเป็นแล้วจริงๆคุณกดสับ
แม่ไม่พูดอะไรแต่ว่ายอดมาเลยนะ
เอาจริงๆแต่ว่านวัตกรรมใหม่อันนี้คือยังไม่เคยมีที่ไหนเลยนะคะที่สามารถที่แบบว่าเราใช้แค่มือถือแล้วก็แตะเข้ากับกระเป๋าสตางค์แล้วก็เราสามารถเช็คสีมงคลได้หรือว่า
เออ
จ้ะ
เช็คดวงประจำวันได้หรือแม้กระทั่งปีหน้าเนี่ยเราต้องไปไหว้เทพอะไรจะทำให้เป็นมงคลกับเราก็อยู่ในนี้หมดเลยเหมือนเรามีเลขาส่วนตัวเลยซึ่งนวัตกรรมนี้จะไม่มีที่ไหนเลยนอกจากกระเป๋ามีมนต์แล้ววันนี้เรามาเปิดตัวที่นี่คือที่แรกเลย
ครับ
จ้ะ
แน่ใจ
มีมนต์จริงๆนะฮะมีมนต์มีสไตล์แล้วก็แบบมันต้องแล้วมันจะทำให้เรามีเงินด้วย
นี่
เออ
นี่
อยากให้ทุกคนซื้อเพราะว่ามันเก๋นี่มันใส่เดินมันถือไปมันใส่ได้ทุกอย่าง
มันเท่ครับเห็นไหมพี่ดังถือเท่มากเลย
เท่มากเลยพี่
เออ นี่
เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยนี่
น่ารักนะที่นี้ค่ะลูก
เอาแล้ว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 
ประมาณนี้นะฮะ เราก็เหน็บได้นะฮะ
ลูกใหญ่ค่ะ
ปุ๊บ
โอ้
สวยงามนะฮะ
มาว่ะมาว่ะ
มันก็เป็นแฟชั่นอย่างหนึ่ง
ครับพี่ดังครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็สีก็สวย
ถ้าสมมติถือของเยอะๆก็ห้อยแบบนี้ได้
พออยู่ในตัวพี่มันดูเท่มากเลย
ใช่ใช่ใช่ฮะ
ที่ลืมค่ะเราก็เลยทำสาย
ครับ
ต้องห้อยไว้
มาให้ใช่จะได้ไม่ลืมกระเป๋า
หนูไม่เคยลืมค่ะพี่ชื่ออะไรนะ
เฮ้ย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 
อ้าวยิวไง
อย่ามองข้ามกระเป๋าสตางค์นะทุกคนอยากให้ทุกคนแบบให้ความสำคัญเพราะว่ามันคือสิ่งสำคัญที่ คือเลิกได้แล้วที่แบบว่าเอาไม่ใช่กระเป๋าตังค์ใส่เอาแต่เงินใส่กระเป๋าแล้วก็แบบมันจะ สุดท้ายแล้วมันก็จะยุ่งยากไปหมดอ่ะ
ครับ
คือหาอะไรรวมไว้มีกระเป๋าตังค์
อันนี้ขนาดกลางค่ะ
มันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของทุกคนนะมันมี
ครับ
เป็นภาพลักษณ์ของเรา
เสน่ห์ มันคือเสน่ห์อย่างหนึ่ง
ครับพี่
แล้วก็ที่สำคัญกระเป๋าสตางค์เขาคือบ้านของเงินค่ะการเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์คือการเปลี่ยนดวงยกตัวอย่างง่ายๆขออนุญาตยกตัวอย่างน้องเจนนี่นะคะพอน้องเจนนี่ย้ายบ้านใหม่สังเกต
ว้าว
ครับ
ไหมคะอะไรดีๆแบบเงินเข้ามาเยอะมากเลยถ้าเรายังไม่มีโอกาสได้เปลี่ยนบ้านเหมือนน้องเจนนี่เราก็เปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ก่อนค่ะจะได้เปลี่ยนดวงเนาะการเงินเราจะ
ใช่
ใช่
ได้ดีขึ้นค่ะ
ถูกต้องแล้วครับผมนี่นะฮะ
ค่ะ เปิดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะตอนนี้850,000แล
ลองดูนะครับ เรามี
้ ว
2ตะกร้านะครับเข้าไปเลือกได้เลยนะครับ
โอ้โหขายกระเป๋าสตางค์เป็นล้านเลยเหรอเนี่ยเลิศจัง
นี่ฮะไม่แต่มันดีจริงๆนะอยากให้ทุกคนใช้เพราะว่า
อ้าวสายมูไง นี่
มันมีทั้งเนี่ยคือตรงเนี้ยเราสามารถใส่อะไรก็ได้เลยอ่ะ
ค่ะ
ครับพี่
ใส่ตู้เย็นลงไปก็ได้นะคะ
อ่ะไม่น่าได้ในตู้เย็นไม่ได้
ใช่ใส่ตู้เย็นลงไป
ได้
ถ้าเรามีเงิน
บ้าน
เพราะว่าบางทีเรา
เราซื้อตู้เย็นได้
ใช่ค่ะแม่ถูกต้องค่ะคุณ
ต้อง
เราจะมี
ใส่แบบ
แม่เก่ง
ตู้เย็นมีทั้งบ้านอยู่ในนี้ค่ะถ้าเรามี
บิล
จ้ะ
เงิน
receipt ต่างๆเวลาเราไปช้อปปิ้งอะฮะใส่ของมีค่าก็ได้
ครับพี่
จ้ะ
ใส่สร้อยทองก็ได้
ใช
จ้ะ
่
ใช่ไหมฮะส่วนใหญ่บางคนอาจจะไม่ได้ใช้เงินสดก็อันนี้ก็เป็น credit card หรือ card ต่างๆที่ไว้ใช้
ครับพี่
นะฮะข้างในก็สวยเห็นไหมข้างในเป็นสีน้ำตาล
จะ900,000แล้วพี่
ตัดกับเหลือง
โอ้
มันเลิศ
900,000แล้ว
แล้วช่องใส่ของเยอะมากนะ
แล้วถ้า เนี่ย
หอมอะหอม
อันนี้ก็เป็นสีค่อนข้างที่จะ neutral
มันหอมจากอะไรคะเนี่ย
คือสีที่เรียกว่าทุกคนใช้ได้
มันเป็น ความลับของเราที่เราทำให้มีกลิ่นหอมถึง 1 ปีเลยค่ะ6
เรียบๆง่ายๆนะฮะ
เดือนถึง1 ปีเลย
หอมยาวๆถึง1 ปี
ใช่แล้วที่สำคัญไม่แค่นั้นนะคะถ้าสมมติว่ากระเป๋าหมดกลิ่นแล้ว แล้วเรารู้สึกอุ้ยเราหมดกำลังใจเราอยากให้กลิ่นหอมเหมือนเดิมคือ
ทำไงพี่
ทางเราอ่ะดูแลตลอดอายุการใช้งานไม่ว่าคุณจะใช้มา5
เอา โห
ปี 6 ปี 7 ปี
อ่า
คุณส่งกลับมาให้เราเราทำให้ใหม่เหมือนเดิมเลย
แล้ว อย่างนี้ถ้าเกิดว่าเอาโทรศัพท์แตะแล้วกลิ่นมันก็จะมาด้วยป่ะฮะ
ยังทำนวัตกรรมนี้ไม่
ยัง
ยังรอกำลัง
ได้แต่ว่า
รอก่อนรอ
ผลิตอยู่
เราสามารถ
กำลังผลิตอยู่
ได้นะคะ
อันนี้ได้อันนี้ได้
ฮะกำลังผลิตอยู่
ค่ะ
กำลังผลิตอยู่
930,000 แล้ว 930,000
เย้ กระเป๋ามนตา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 เอากระเป๋าพี่มน
กระเป๋ามีมนต์ค่ะ
มีมน
เออทำงาน
กิ่งมีมนกิ่งมีมน
กระเป๋ามีหมด
เหรอ ค่ะ
กระเป๋ามีมนต์ค่ะกระเป๋า
สีนี้ก็สวยนะฮะ
กระเป๋าพี่มนค่ะกระเป๋าพี่มนค่ะ
มีมนต์
สีนี้คือสีที่แบบเป็นโทน earth tone นะฮะ
ค่ะ
อันนี้อย่างที่เราชอบเนี่ยอันนี้จะฉูดฉาดหน่อยก็ต้องแบบต้องคนแต่งตัวนิดนึง
ค่ะ
นะครับจริงๆแล้ว
แม่นายชอบสีไหน
navy blue ก็สวยเหมือนกัน สีน้ำเงินมันก็มีความแบบ
ถ้าพี่ดังเลือกสีอะไรดีคะสองสี
เข้ม
นี่เหมือนกับ
ถ้าสองสีนี้เหรอฮะนางอาจจะเลือกสีนี้
อ่า
เพราะว่าเหมือนมันเข้าได้กับทุกชุด
ทุกลุคอ่า
ใช่มันก็เข้ามันก็เป็นสีคลาสสิกอย่างนี้ดีกว่าแต่ว่าอันอื่นมันก็มีความแบบ สนุกอะฮะมันมีความสนุกของสีอะแล้วก็สนุกกับการแต่งตัวด้วยอะไรเงี้ยอยู่ที่ว่าเราใช้เสื้อกระเป๋าเสื้อผ้าเราแต่งตัวแบบไหนอะไรเงี้ย
ฮะ
ใช่แล้วก็อันไหนที่มันเป็นตัวตนเราด้วยมากกว่า
ค่ะ
คืออันไหนที่เราชอบแหละคืออันนั้นแหละคือ
อ่ะเขาดาว9 ล้านกับพี่ดังไปดี
อันที่เหมาะกับเรา
อ่าโอเค9
กว่า
ล้านกับ
ทำยังไงให้ได้เก้าแม่นายค่ะ
1 ล้านบาท
แม่นายค่ะ70,000 แล้ว
ใกล้แล้วนะฮะ
ทุกคนเร็ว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 
ถ้าสมมติว่า9 ล้านนะพี่บอลจะเดินกลับบริษัท
เฮ้ยโอ้โหรอเลย
โอ้นั่นไง
ยังไงนะ
นั่นหล่ะเดินกลับบริษัทแต่ว่าเจนนี่เดินกลับบ้าน
จากบ้านเจนนี่ ใช่กลับบ้าน
กลับบ้านด้วย
มาพี่
หนู
ค่ะ
พี่นอนนี้ได้ไหมลูก
ตอนนี้ยอดขาย1 ล้านกว่าบาท้
เย
เลิศ
แล้วก็มีไซส์เล็กด้วยนะฮะ
ครับผม
เล็กก็น่ารักพกพาง่าย
นี่
เห็นเป็นใบเล็กแต่ว่าเขา
ด้วยอ่ะ
อันนี้
สามารถใส่ธนบัตรแบบกลางใบได้
ใส่พวกแบบ
ใช่ค่ะแม่
ใช่โดยที่เราไม่ต้องพับก่อน
เหรียญได้ใส่กุญแจเล็กๆได้ใส่แบบอะไรอย่างนี้ได้มีที่ปิดอย่างดี
อ่า
นะฮะหรือว่าใส่พวกจิวเวลรี่ก็ได้
ครับพี่
นะฮะเปิดมา
อาใส่ให้ดูอ่ะพี่ดาวใส่กุญแจให้ดูอ่ะใส่กุญแจ
อ่ะ
อ่ะใส่กุญแจ
จะคนละรุ่น
จริงๆเอาไว้ใส่
เออ
เอาใส่กุญแจไหม
กระเป๋าตังค์ก็ใส่ตังค์
ใส่
อ่ะ
ได้หมด
ใส่ได้หมด
ใส่อ่ะทุกคน
แต่ใบกลางใส่ได้นะ
อ่ะใส่กุญแจ
ฮะ
ซื้อได้30,000สุดท้ายแล้วนะคะ
นี่อ่ะ
ใส่กุญแจพี่บอลพี่ดังมาแล้ว
อ่ะสมมติอ่ะ ใส่กุญแจฮะ
อ่ะใส่ปุ๊บอ่ะใส่ให้ดูมันใส่ได้จริงๆ
อืม อ่ะกุญแจ ใส่ไว้ มีนอกจากกุญแจจะมีอะไรอีก
โอ้ย
อ่ะแหวนแหวน
ใส่หัวใจแหวน
แหวน
แหวน
แหวนได้ไหม
อ่ะ
พี่ถอดอะไรในมือ
ถุงยางก็ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดีดีดี
ถุงเท้า
ใส่ได้ถุงยางก็ใส่ได้
ถูกต้องพี่
อ๋อถุงยา
ได้
แบบคนป่วยอะไรอย่างนี้
อ๋อ
ได้หมดจะใส่เขาเรียกว่าอะไรอะฮะ
เออ
ผู้ชายอาจจะคนอาใครสูบบุหรี่ก็ใส่บุหรี่นี้ได้
เออ
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมใส่บุหรี่ไฟแช็กได้
ครับ
นะฮะแต่อย่าใส่บุหรี่ไฟฟ้าเพราะผิดกฎหมายนะไม่ได้
เออ
ถูกต้องไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ่ะอีก 10,000 บาทสุดท้า
เอาละครับเอาละครับ
ย
แล้วก็
9 ล้าน9
ว้าวเลขสวยมาก
ล้าน
นี่ไงพี่บอล
ตอนนี้
เดี๋ยวแก้วสละ
อย่างเงี้ยคือแค่นี้เลย
ครับพี่
และอันนี้เราก็เอาไว้ใส่พวกแบบเวลาเราจะไปช้อปปิ้งค้าต่างๆ
9 ล้านค่ะ
9 ล้าน ขอบคุณมาก
แม่ขอบคุณ
พี่
ครับพี่บู
ขอบคุณ
ครับแม่ขอบคุณ
ครับ
ค่ะอันนี้
ค่ะ
เจนนี่ขอบคุณครับ
หนูเก็บไว้ใช้นะ
อันนี้หนูเก็บไว้ใช้นะคะแม่ปังปังค่ะ
ได้ครับพี่ ได้ใช้ทุกวันเนาะ
หนูใจทุกวันเลยค่ะ
พี่ดังขอบคุณมากนะครับ
อันนี้มือพี่แจ๊คนะคะมือพี่แอบมาข้างมือ
ครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับวันนี้ขอบคุณทาง กระเป๋ามีมนต์มากๆ
พี่กิ่ง
พี่กิ่ง
พี่กิ่งนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ที่เชิญนางมาวันนี้นะฮะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยนะฮะวันนี้น่ารักมากนะฮะ
ขอบคุณนะครับพี่
ขอบคุณพี่ดานแล้วก็พี่บอลพี่แจ๊คด้วยขอบคุณพี่
ฝากไว้ด้วยกับกระเป๋ามีมนต์นะครับ
ฝาก
กิ่ง
ครับ
คอนเสิร์ตด้วยค่ะฝาก
นะคะนี่มาบ้านน้อง
คอนเสิร์ตพี่ดัง
ฝากคอนเสิร์ต
ครั้งแรกเลยนะ
วันไหนครับคอนเสิร์ต
ด้วยฮะ
มาบ้านหนูครั้งแรกเลย
ใช่
พี่ดังฝากคอนเสิร์ตสักทีนะครับพี่
ก็ขอฝากคอนเสิร์ต 9 พฤศจิกายนนี้นะครับเจอกันที่ UOB Live นะฮะอยากให้ทุกคนแฟนคลับของเราทุกคนมาชมกันเพราะว่าหนึ่งในแขกรับเชิญที่สุดสุดปลื้มของนางก็คือพี่บอลเชิญยิ้มก็จะมาเป็นแขกรับเชิญด้วย
เอาแล้วคุณมาด้วยนะ
จริงเหรอ
พี่บอลกับพี่แจ๊สก็จะมาเป็น guest ด้วยแต่ว่าที่เหลือเดี๋ยวอุบไว้ก่อน
ครับ
เดี๋ยวให้ท่านต่อไปเฉลย
โอเค ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ฝากไว้ด้วยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเจนนี่ขอบคุณครับพี่ลุงครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะ
จ้า
เลิศ